การทำสมาธิ เราทำกันด้วยใจนะ ต่อแต่นี้ไป ก็ให้เราปล่อยใจ วางใจ ทำใจให้ว่างให้ใสให้สบาย แล้วให้น้อมใจ ทำไปตามคำอธิบายทุกขั้นตอนนะ ในขั้นแรกก็ให้เราสำรวมกายคือนั่งสมาธิ เอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจดหัวแม่มือข้างซ้ายตั้งกายให้ตรงคือนั่งตัวตรงๆแล้วก็ไม่ต้องเกร็งตัวแล้วก็อย่าให้กายเคลื่อนไหว ถ้ากายเคลื่อนไหวแล้วใจก็จะเคลื่อนไปตามกาย ต่อจากนั้นก็ให้หลับตา การที่ให้หลับตาก็เพราะว่า เราไม่ต้องการจะเห็นรูปภายนอก เป็นเหตุทำให้ใจของเรา ต้องไปเกาะ ไปติดอยู่กับสิ่งที่เราเห็น เราก็ไม่สามารถที่จะน้อมใจเข้ามาในศูนย์กลางกายได้ จึงให้หลับตาเสีย ต่อจากนั้นก็ให้สำรวมใจ คือพยายามทำใจของเราให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกัน การที่เราจะทำใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้นั้น เราก็จะต้องปล่อยต้องวาง ภาระ ธุระทางใจสักชั่วขณะหนึ่ง ขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตอย่าเก็บเอามาคิด หรือจะเป็นกิจการงานใดๆก็ตาม ที่เราเคยทำค้างอยู่ที่แล้วมา อย่าเอามานึกถึง หรือจะเป็นวิชาความรู้ที่เราเคยได้ร่ำเรียนศึกษามาก็ตาม จะเป็นทางโลกก็ตามหรือจะเป็นทางธรรมก็แล้วแต่ ขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเสียหมด ความโกรธความเกลียดหรือความรักก็ไม่ให้มีในใจ ให้ปล่อยไปให้หมด ให้ปล่อยวางจนใจของเราว่างว่างจากความคิดทุกสิ่งทุกอย่าง คิดดีคิดชั่วอะไรไม่คิดทางนั้นปล่อยไปให้หมด ในเมื่อเราปล่อยวางจนใจว่างได้แล้วก็ให้กำหนดดวงนิมิตขึ้นมา ให้กำหนดก็คือให้นึกนั่นเองให้นึกเอาดวงนิมิตขึ้นมา การที่นึกเอาดวงนิมิตขึ้นมานั้นก็เพื่อจะให้เป็นหลักยึดของใจ เพื่อจะให้เป็นที่ตั้งของใจ เพื่อจะให้เป็นที่รองของใจ เพราะว่า ใจคนเรามีธรรมชาติอยู่อย่างชอบดิ้นรนสับสายไปในอารมณ์ต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้าง ใจของเราเนี่ยชอบไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดไปถืออยู่ตลอดเวลา เราจะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันไม่คิดอะไร แต่ถ้าเราไม่หาหลักให้ใจเกาะแล้วมันก็ยากที่จะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกำหนดดวงนิมิตขึ้นมา และดวงนิมิตที่เรากำหนดขึ้นมานั้นให้กำหนดเป็นสีขาว ใส กลมรอบตัวใสเหมือนกระจกส่องเงาหน้าขนาดเท่าดวงตาดำข้างในของเรา หรือจะใหญ่กว่านั้นก็ได้หรือจะเล็กกว่านั้นก็ได้การที่กำหนดดวงให้นิมิตให้เป็นสีขาวใสนะก็เพื่อจะต้องการ ให้ใจของเรานั้นใสสะอาดเหมือนกับดวงนิมิตที่เรากำหนดนึกขึ้น ในเมื่อเรากำหนดดวงนิมิตขึ้นมาได้แล้วก็ให้น้อมเอาดวงนิมิตไปอยู่ที่ฐานที่หนึ่งคือที่ปากช่องจมูก หญิงให้กำหนดที่ปากช่องจมูกข้างซ้าย ชายให้กำหนดที่ปากช่องจมูกข้างขวา ให้หยุดอยู่ตรงนั้นเป็นจุดเดียวกัน ไม่ให้ล้ำเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่ให้เหลื่อมออกมาข้างนอก ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของจมูกพอดี ในเมื่อเอาใจหยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันแล้วก็นึกให้เห็นเป็นดวงแก้วสีขาวใส ให้เกิดขึ้นที่ตรงนั้น ดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิต เป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมา กำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมาย เพื่อให้ใจของเราได้เกาะได้เกี่ยวได้ยึดได้ถือใจจะได้ไม่แลกไปรับอารมณ์อื่น หลวงพ่อบอกว่า บริกรรมภาวนากับบริกรรมนิมิตเนี่ยเป็นของคู่กัน ให้ทำไปพร้อมๆกัน ในเมื่อเรามีอุคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นดวงแก้วสีขาวใสแล้ว เราก็จะต้องมีบริกรรมภาวนาคือให้ภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่หนึ่งไปทางช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวานะจากฐานที่หนึ่งเรานึกเลื่อนไป ไปยังฐานที่สอง ฐานที่สองอยู่ที่หัวตาหรือเรียกว่าเพลาตาให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้น หยุดนิ่งเพื่อพักใจ เพื่อสำรวจใจดูว่าเวลานี้ใจของเรายังรวมกันอยู่หรือเปล่า ถ้าใจเรารวมเป็นจุดเดียวกันพอหยุดนิ่งสนิทกรึกให้เป็นดวงใส ถ้าเรากรึกเห็นดวงใสได้ก็แสดงว่าใจของเรารวมเป็นจุดเดียวกัน เราก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสมันก็จะเห็นดวงชัด ชัดจนติดตาติดใจคือเรานึกให้เห็น การที่เห็นนี่นะมันเห็นด้วยใจที่เรากำหนดนึกนะไม่ใช่เห็นด้วยสายตากายมนุษย์ ตากายมนุษย์นี้หลับแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเพราะฉะนั้น อย่าเอาสายตากายมนุษย์ไปเพ่ง ถ้าเพ่งแล้วมันจะปวดตาปวดศีรษะประเดี๋ยวสมาธิก็ไม่มีอย่าใช้เพราะว่าเห็นด้วยใจ กำหนดให้เห็นจนติดตาติดใจดีแล้วต่อจากนั้น ก็ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่2ไปยังฐานที่3ฐานที่3อยู่ที่จอประสาทก็ให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้น หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้น ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่3ไปยังฐานที่4ฐานที่4อยู่ที่ปากช่องเพดาน ให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้น หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้น ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่4ไปยังฐานที่5ฐานที่5อยู่ที่ปากช่องคอ ให้ไปหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้น ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมก็ค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่5ให้ดิ่งลงไปกลางตัวไปยังฐานที่6ฐานที่6นี่อยู่ตรงสะดือ ซ้ายทะลุขวา หน้าทะลุหลังกึ่งกลางเป็นกากบาท ให้เอาใจไปหยุดนิ่งตรงกลางของกากบาทนั้น หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสของกลางของกากบาทให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้น ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิต ให้ลอยขึ้นมาเหนือสะดือประมาณ2 นิ้ว ตรงนั้นเป็นฐานที่7ตรงนั้นเป็นที่สุดลมหายใจ เวลาเราหายใจเข้าไป ลมหายใจจะไปหมดในบริเวณฐานที่7ตรงนั้นเป็นที่ประชุมของธาตุทั้งสี่ มีศูนย์อยู่5 ศูนย์ข้างขวาเป็นธาตุดิน ข้างหน้าเป็นธาตุน้ำข้างซ้ายเป็นธาตุลมข้างหลังเป็นธาตุไฟ ตรงศูนย์กลางนี่เป็นอากาศธาตุว่าง ให้เราเลื่อนเอาเครื่องหมายใสสะอาดที่เรากำหนดนึกและเลื่อนมาเป็นระยะระยะ ให้มาหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุ หยุดนิ่งให้สนิท ตรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสตรงศูนย์กลางอากาศธาตุให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนี้ เราไม่ต้องขยับเขยื้อนเลื่อนใจไปไหนไปแล้ว ให้วางใจอยู่ตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแห่งนี้เป็นแห่งเดียว ไม่ให้เลื่อนไปข้างซ้ายไม่ไปข้างขวาไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลัง และไม่ลังเลไม่สงสัย ด้วยประการใดทั้งสิ้น ทำใจหยุดนิ่งตรงกลางวางเฉย เป็นอุเบกขา ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจไม่เสียใจและไม่ตกใจ ทำใจอยู่นิ่งกลางดวงใสๆตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแห่งนี้แล้วก็ภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังภาวนาเรื่อยไปคราวนี้ไม่ต้องนับนะว่ากี่ครั้งภาวนาไปเรื่อยๆหลายๆครั้ง จะเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ก็ภาวนาอยู่อย่างนี้แหละ แต่การภาวนาอย่าให้เร็วเกินไปนะแต่ก็อย่าให้ช้าเกินไป พยายามทำให้พอดีพอดี ทำแล้วให้สบายใจ ขณะที่เราภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังอยู่นี้เราต้องมีสติ ต้องสำรวมต้องระวังอย่าให้จิตของเราเนี่ยเผลอ อย่าให้จิตเราเนี่ยแลบออกไปรับอารมณ์อื่นนะจิตของเราต้องจดจ่อ เกาะเกี่ยวอยู่กับดวงแก้วสีขาวใส อยู่ตรงศูนย์กลางอากาศธาตุนะฮะ และดวงแก้วสีขาวใสนี้จะใสหรือไม่ใสอยู่ที่ใจของเรานะฮะถ้าใจเราใส ดวงนี้ก็ใส ถ้าใจเราไม่ใสดวงนี้ก็ไม่ใสนะฮะเพราะว่าดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุคคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมา กำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมายเพื่อให้ใจเขาได้เกาะได้เกี่ยวได้ยึดได้ถือใจจะได้ไม่แลกไปรับอารมณ์อื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่า มีดวงแก้วสีขาวใส หยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุในเมื่อเราหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแล้วก็ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยนะว่าหยุดลงไปมันถูกศูนย์กลางอากาศธาตุหรือเปล่า ถูกศูนย์กลางกายหรือเปล่าไม่ต้องสงสัย วางใจลงไปที่สุดลมหายใจนั่นแหละคือศูนย์กลางอากาศธาตุ และศูนย์กลางอากาศธาตุกับศูนย์กลางกายนี้นะเป็นศูนย์เดียวกันนะฐานที่7เหนือสะดือ2 นิ้วหรือว่าสุดลมหายใจข้อที่ตรงนี้แหละนะเพราะนั้นในเมื่อเราหยุดตรงศูนย์กลางอากาศธาตุหรือว่าศูนย์กลางกายแล้วเราก็หยุดให้สนิทอย่าหยุดในหยุดหยุดหยุดนี่หมายความว่าหยุดคิดนะไม่ใช่หยุดหายใจนะให้ใจตามปกติไม่ต้องเป็นสนใจเรื่องลมหายใจเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดลมหายใจเรากำหนดดวงแก้วใส เราก็ใจหยุดนิ่งไปในกลางดวงใสๆอะไรจะมาส่งให้เราคิดเราก็ไม่คิดเราไม่รับหยุดหมดเลยนะแต่ธรรมชาติของใจคนเรามันชอบคิดนะพอบังคับไม่ให้คิดเท่านั้น <coughs> มันก็จะมีอาการใจเต้นใจสั่นใจไม่นิ่งในเมื่อบังคับไม่ให้คิดได้ก็ต้องบังคับไม่ให้เต้นจึงใช้คำว่าหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดหยุดอย่างเดียวก็ยังไม่พอต้องทำใจให้นิ่งหยุดกับนิ่งไม่เหมือนกันนะครับไม่หยุดสมมติว่าเราเดินทางไปบอกหยุดเราก็ไม่ไปนะยังไม่ขยับเขยื้อนเลื่อนใจแต่ส่วนอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายยังขยับเขยื้อนเลื่อนได้ยังไม่นิ่งในเมื่อเราหยุดคิดแล้วหยุดแล้วเราก็ต้องนิ่ง นะ ใช้คำว่าหยุด อะไรส่งมาให้เราคิดเราไม่คิดเรานิ่งหมดจึงใช้คำว่าหยุดในหยุดหยุดในหยุดความทั้งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งเข้าไปในกลางยึดดวงแก้วสีขาวใสเป็นแกนกลางไว้แล้วก็เข้าไปในกลาง กลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางเข้าไปเด้อ กลางของกลางก็คือกลางของหยุดกลางของนิ่งเข้าไปข้างในจะมีอะไรถ้าเข้ากลางของกลางได้จะไม่มีอะไรเลยจะว่าง ที่เราทำอย่างนี้เพราะอะไรต้องการให้ใจเราว่างต้องการให้ใจเราเนี่ยไปพบกับความว่างเพราะในกลางของกลางมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความว่างเปล่าเข้าไปเถอะในกลางของว่างมันก็มีว่าง ในกลางของว่างก็มีว่าง จึงใช้คำว่าว่างในว่างว่างเข้าไปว่างไป ว่างเข้าว่างเข้ามันจะใส เข้ามันก็สว่างขึ้นมาสว่างใจเบาเข้าเบาสว่างเข้าสว่างเข้าสว่างโล่งว่างใส เหมือนเราอยู่ในท้องฟ้าที่ว่างใส มันจะไม่มีอะไรบังเลยคำว่าท้องฟ้าที่ว่างใสมันก็ยังว่างไม่จริง ยังมีเมฆมีหมอกมีลมมีฝนเต็มไปหมด แต่สำหรับใจที่ว่างใสมันจะไม่มีอะไรเลยในใจว่างไปว่างไปไม่มีอะไรความโกรธก็ไม่มีความเกลียดก็ไม่มีความรักก็ไม่มีความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะความชั่วร้ายจะไม่มีนะอารมณ์เราว่างก็ใส สว่างไป ว่างใส เหมือนอยู่ในท้องฟ้าที่ว่างใส ท้องฟ้าอยู่ว่างมีหมอกมีเมฆหมอกเราว่างใสไม่มีไม่โกรธไม่เกลียดไม่รักใครนะแล้วก็นิ่งอยู่ในความว่าง ไอ้ตรงใจอยู่ใจว่างอะนะว่างเขาว่างเขา ท้องฟ้าเราไม่มีอะไร ท้องฟ้ามีเมฆมีหมอกเต็มเราก็ตัดไปเราก็มาเอาความว่างว่างในกลางของว่างมีว่าในกลางของว่างใช้ว่าว่างในว่างว่างเขาใจมันก็จะเบาสบายขึ้นสบายขึ้นใสขึ้น สว่างโล่งว่างใสเหมือนท้องฟ้าแล้วก็นิ่งในความว่างไอ้ตรงจุดใจตรงใจหยุดใจนิ่งอะไรจะเกิดขึ้นว่างใสสว่างโล่งไม่มีอะไรเลยว่างใสนะ ที่รอบตัวไม่มี เหมือนท้องฟ้าว่างจริงแล้วก็ใสสว่างไม่มีโกรธไม่มีอะไรเราก็นิ่งในความว่าง พอนิ่งไปปั๊บ แจ่มแจ้งใสแจ๋วว่างอ่ะเนี่ยมันเป็นสว่างอย่างดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สว่างโล่งว่างใสอ่ะ แล้วก็นิ่งในกลางแสงสว่างสว่างใสดวงจันทร์ นิ่งไปดวงสว่างขึ้นสว่างสว่างเต็มที่ แล้วเราเห็นในดวงแรกเขาเรียกว่าดวงปฐมมรรค หรือดวงแรกแห่งมรรคผลนิพพานได้เกิดขึ้นแล้วกับเราเป็นดวงใสสว่างจ้าดวงแล้วก็นิ่งในกลางดวงใสมากเข้ามากเขาสว่างสว่างเต็มที่มันจะเกิดอีกดวงในกลางแสงกลางดวงจันทร์อาทิตย์สว่างเขาเรียกว่าดวง เรียกดวงแรกเป็นดวงธรรม นิ่งในกลางดวงธรรมจะมีอีกดวงเขาเรียกดวงศีลใส ที่เรารักษาศีล5ศีล8 200เนี่ยนะ มันเป็นอาการของศีลแต่เราไม่เห็นรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรเราไม่เห็นพอเรานิ่งใส เต็มที่สว่างเลยมันเห็นชัดใสแจ๋ว ไม่มีอะไรเลยตัวตนก็ไม่มีว่างใสหน้าอะไรเรียกดวงศีลนิ่งเข้าไปในกลางดวงยึดกลางดวงศีลให้นิ่งพอนิ่งสนิทจิตมันจะแน่นเข้าแน่นเขาเรียกว่าดวงสมาธิดวงที่สามเกิดขึ้นมาแล้วเกิดนะใสแจ๋วเลยใสยิ่งกว่าทุกๆดวงก็ใหญ่กว่าจิตจะสูงขึ้นสูงขึ้น ดวงสมาธินะนิ่ง อะไรที่ข้างไหลข้างใต้ทางใต้ดินบนดินเห็นชัดแจ่ม ปัญญาเกิดแล้วนี่อีกดวงหนึ่งเขาเรียกว่าดวงที่สามเรียกว่าดวงปัญญา เกิดอะไรไม่รู้ก็ได้รู้อะไรไม่เห็นก็ได้เห็นเห็นชัดรู้ชัดแจ่มแจ้งใสแจ๋วพอนิ่งในกลางดวงปัญญามันจะมีอีกดวงเขาเรียกว่าดวงนี้วิมุตติวิมุตติคือการหลุดพ้นนิ่งในกลางดวงก็ไม่รู้หลุดเข้ามาถึงเนี่ยวิมุตติเราหลุดมาแล้วเราก็รู้ในปัญญาว่านี่จิตเราหลุดมาแล้วหลุดมาถึงดวงวิมุตติคือการหลุดพ้นพ้นจากความโลภโกรธหลงให้หมดไปแล้วปล่อยหมดเลย วิมุตติญาณที่ทัศนะอยู่กลางใสแจ๋ว อะไรซ้ายขวาเห็นตรงปองแปลง เห็นเป็นสายสว่างมันเขาเรียกว่า วิมุตติญาณทัศนะเห็นดวงที่ห้าเห็นชัดพอเห็นดวงพอนิ่งสนิทปั๊บดวงปัญญานั่นแหละเป็นตัวของเรานั่งอยู่กลางอ่ะ เกิดขึ้นมาเห็นตัวเราชัดแจ๋วเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าดวงกายมนุษย์ละเอียดเนี่ยเอ้ยกายมนุษย์ละเอียดเกิดขึ้นนะ ไปเห็นชัดโธ่นี่กองของใครก็ของใครนะ กายมนุษย์ละเอียดเนี่ยที่เรากายที่เรานอนหลับแล้วฝัน ว่าไปโน่นมานี่ฝันดีมั่งร้ายมั่งบังคับไม่ได้ แล้วก็ต้องว่าไปตามเรื่องเกี่ยวกับดีก็ดีร้ายก็ร้ายไป เห็น ตื่นขึ้นมาหายไปแล้ว ตอนนี้พอเรามาบังนั่งสมาธิตื่นตื่นเห็นแล้วฝันตื่นตื่นตรงเนี้ยไม่ได้หลับหน่อยพอเห็นชัด เห็นตัวเรานั่งสมาธิใสแจ๋วโอ้นี่ไงตัวเราที่เรานอนหลับแล้วฝัน ว่าไปโน่นมานี่แต่นี่เราฝันตื่นตื่นเราบังคับได้ก็บังคับให้กายมนุษย์ละเอียดนั่งสมาธิ กายมนุษย์ก็นั่งสมาธิเท้าฝาทับเท้าซ้ายมือฝาทับมือตั้งกายตรงนี้คือว่าพอชัดเจนใสแจ๋ว นิ่งสมาธิก็มีดวงอีกแล้ว ใจบังคับให้ดวง มีศูนย์กลางกายมีดวงธรรมใสนิ่งกลางดวงธรรมมีดวงศีลนิ่งกลางดวงสมาธิมีดวงสมาธิก็มีดวงปัญญาดวงวิมุตติพอนิ่งสนิทก็สว่างโล่งกว้างจิตตกศูนย์ว่างใสพอนิ่งตกจิตสูงขึ้นมา เห็นกายทิพย์ละเอียดแล้วเอ้ยกายทิพย์ ที่เรากายที่เรา ไปถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่ากายเทพบุตรถ้าผู้หญิงก็เรียกว่านางฟ้าอะไรนะเทพธิดาอะไรเนี่ยเห็นชัดกายของเราเนี่ยกายทุกมนุษย์ตามที่หลวงพ่อสั่งกายมนุษย์หยาบมนุษย์ละเอียดนี่เราก็ได้เห็นตามนี้นะ เห็นหรือยังล่ะพอบอกได้เห็นไหม กายมนุษย์หยาบ ตัวเรา กลางมนุษย์มีดวงศีลสมาธิปัญญาพอนิ่งสนิทปั๊บ ไปตกศูนย์ว่างสายมีกายมนุษย์ละเอียดตัวเราเห็นไหม พอเห็นชัดหลับตาแล้วก็ค่อยลืมตามันจะเห็นไหมหลับตาก็เห็นแล้วลืมตาก็ต้องเห็นหลับตาลืมตาเห็นชัดเห็นกายมนุษย์บังคับกายมนุษย์ละเอียดนั่งสมาธิก็มีดวงธรรมศีลสมาธิปัญญานี่ไม่บอกเป็นดวงธรรมบอกว่าเป็นดวงใสนี่กลางดวงขยายดวงแวบสว่างโล่งใสเดียวก็มีกายทิพย์เนี่ย กายทิพย์ ที่เรา นอนหลับเราฝันนะเห็นกายไอ้กายเนี้ยกายทิพย์ กายที่เป็นนางฟ้าที่เป็นบุตรเทวดาเนี่ยมันก็จะเห็นขึ้นมา นี่เราเห็นสิ่งไร เอาใจอยู่นิ่งในสิ่งนั้นทำสิ่งให้ชัดใสหลับตาเห็นชัดลืมตาเห็นจะติดตาติดใจแน่ใจเชื่อใจเห็นจริงๆรักษาอารมณ์อันนี้ไว้ดีใหญ่หายนะ ให้ชัดเจนแค่นี้นะเอาแค่กายทิพย์หรือกายมนุษย์ละเอียดหรือจะเลยไปบางคนก็เห็น ไปถึงองค์พระถึงหมายความว่าต้องกายทิพย์ละทิพย์หยาบมีดวงขยายดวงสว่างลงมีกายทิพย์ละเอียด ก็ไอ้กายพวกนี้ก็หายไปมนุษย์หยาบละเอียดหายไปแล้วกายทิพย์ หยาบหายไปกายใจของกายมนุษย์ละเอียดหยุดนิ่งกายของกายทิพย์นิ่งนิ่งศูนย์กลางมีดวงธรรมศีลสมาธิพอนิ่งสนิทขยายก็มีกายรูปพรหม บังคับให้กายรูปพรหมนั่งสมาธิก็มีดวงธรรมดวงศีลสมาธิปัญญาพอนิ่งสนิทขยายดวงว่าสว่างโล่งมีกายรูปพรหมละเอียดรูปพรหมหยาบก็หายไป ดับหยาบไปหาละเอียดดับหยาบละเอียดจิตจะสูงขึ้นพอรูปพรหมละเอียดหยุดนิ่งในศูนย์กลางมีดวงขยายดวงสว่างโล่งว่างใสก็มีกายอรูปพรหม รูปพรหมหยาบละเอียดหายไปแล้วก็มีกายรูปพรหมรูปพรหมนั่งสมาธิก็มีดวงธรรมศีลสมาธิพอนิ่งสนิทปั๊บมีรูปพรหมละเอียด นั่งสมาธิบังคับรูปพรหมละเอียดหยุดนิ่งศูนย์กลางมีศีลสมาธิปัญญาขยายวัด เห็นองค์พระธรรมกายใสแก้วใสแจ๋ว กายเป็นแก้วเกศโดยรูปนั่งสมาธิใสสว่างเห็นถ้าเห็นตรงองค์พระแสดงว่าเราได้องค์พระธรรมกายพระโคตภูบุคคลแล้วนะเอาไว้แค่นี้นะเห็นดูให้ชัดแล้วดูได้ให้ชัดเจน หลับตาเห็นไหม เห็นจำไว้แล้วลืมตาดูเห็นไหม จำไว้หลับตาเห็นลืมตาเห็นหลับตาลืมตาหลับเห็นชัดจนติดตาติดใจแน่ใจเชื่อใจเห็นจริงและจะได้ต่อให้ไปเดี๋ยวต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ